MG ZS ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 9,990 บาท พร้อมของแถมอีก 15 รายการต่างจังหวัดก็ซื้อได้มีบริการส่งรถทั่วประเทศค่ะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระ ค้าขาย พนักงานบริษัท ข้าราชการ เกษตรกร ลองปรึกษามาคุยกันก่อนได้ค่ะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยาก มีเจ้าหน้าที่นะคะ ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านหรือที่ทำงานเลยค่ะ ออกรถกับพลอยนะคะพลอยแถมหมีไปด้วยค่ะอีกหนึ่งตัว ทะเดมเป็นหมีแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องสวดมนต์ก็ได้รถกับหมีไปใช้เลยค่ะ ถ้าสนใจติดต่อโปรโมชั่นนะคะ ด้านล่างที่พลอยทิ้งไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ วันนี้พลอยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ